แต่เว้ยอยู่นี่ หกเจ็ดนักมาเนี่ย
ไม่รู้ชื่อเต่าพันธุ์เลยนะ นี่ตัวเย่ตัวเหล็ก
เต่าดำนะเป็นเต่าดำนี่
ฮะ อย่างเย่กว่านี้ใช่ไหม
มี
นะนี่เหล็กอยู่นะ
มี เออ
เต่าน้ำจืดนะ
อายุมันยืนนะเนี่ย
เต่าน้ำจืดนะ
เออ
เต่าน้ำจืด
เรียกว่าสมบูรณ์นะนี่นะ
โอ้เต่านี่ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้
ตัวนี้ตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้
นี่ปลาเล็กๆเลย
แสดงว่าชุม
จุ่มจริง
กัดไหมอ่ะ
เฮ้ยกัดดิ
กัดอะไรเนี่ย
กัดเดี๋ยวนี้โอ้เจ้าไม่ได้ต้องกว่าหลันแล้วมันร้อยอ่ะวัว
เอา
อือ
<laughs> ไอ้ขาวๆนั่นตาเหรอไม่ใช่นะโอ้ตาอยู่นั่นไอ้ขาวๆนั่น
เอาสามตัวตั้งเรียงกันยังไงถ่ายทีละสามเลย
เออสามสามสามตัวตั้งเอาสามตัวตั้งตั้งบนพื้น
เออตั้งตั้งเรียง
แล้วดูมันคานเอ้ยมัน
ตั้งอีกตัวมันเดินเลยสามสามตัวตั้งเรียง
มันเดินนะเออสามตัวตั้งฝานี่ออกหน่อย โอเค โอเคเอาให้มันเดินให้มันเดิน <laughs> ให้มันเดิน เอาหดในกระดองหมดเลย เออเดี๋ยวมันเดินเองเดี๋ยวมันเดินเองเอามาแล้วไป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 แล้ว โอ้โห ตีลังกา เดินเร็วนะ เดี๋ยวนี้ก็มาจากไม่ไม่สามนะ
จะมาใกล้นู่น
ฝาน้ำเปี่ยมกาบเรือเลยนะ
นี่ไงนะ
เบาเบาเบา
เฮ้ยขวาลงคำน้ำมาก่อนนะ
เร็วอ่ะ
เดี๋ยว เข้าวังใต้เป็นสัง กล่องมะขามตัว อ่าทางออกกล้องทางออกกล้อง
อ๋อในปากคลองนะออกคลองนะ
แรงตรงเดียวใจ นี่คนก็เข้า
แดดตกพอดี
มันเยอะแต่โอ้โหบรรยากาศดีบ่ วันรอบครับ
ตอนนี้จะมีบัวอยู่นะครับ บัวอยู่ในบึง ก็มีสาหร่ายขึ้นปะปนอยู่กับบัว
โอ้ยนกนก
ไม่
นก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 น้ำมัน
อ่า สองตัวนะ
สองตัว
เดี๋ยวมันเป็นเรื่อยเลย
อ่า
อ่า
เสียงนกเสียงนก บริเวณนี้เหรอครับที่ว่ามีลิงอะ อ๋อเลยไปหน่อยเนี่ยอ๋อ ลิงหางยาว
เนี่ยเตานะ เตา ซึ่ง มันจะเป็นคลองเข้าไปมันจะเป็นเป็นคลองน้ำยาน้ำยาเข้าไป
นี่ไปออกคลองอีกคลองหนึ่งเหรอ
อ่านั่นคลองท่าอ่าคลองท่ากู
ท่ากู ออก
ขึ้นว่าง ว่าไปเป็นว่างตรงนี้ไปโน่นตรงนี้ ที่เป็นคลองแล้วเนาะคลองคลองบางด้วนนะ
นี่คลองบางด้วนนะฮะเส้นทางนี้
คลองบางด้วนนะครับคลองบางด้วนไปวัดท่าอูไปจดวัดท่าอูพ้นวัดท่าอูไปอีก
นี่คลองบางด้วนนะฮะ
ครับส่วนนี้เป็นคลองสมหวังหรือว่าคลองท่ากู
ใช่ไหม
ครับคลองท่ากู นี่ก็เป็นเกาะอยู่นะ
ตรงนี้ก็เป็นเกาะเลยครับ
เป็นเกาะนะ
อ๋อบริเวณที่เราเห็นอยู่นี่เป็นเกาะนะฮะ มีน้ำล้อมรอบ อ๋อบริเวณตรงนี้แหละครับที่ว่ามีลิงนะครับ ครับเราจะเห็นช่วงไหนฮะ เย็นๆนะครับ อ๋อ สวยงาม
โอ้นะ โอ้ตอนนี้เลยเหรอ
โอ้โอ้ เอา ลุยเข้าไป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 อย่าจอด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  เข้าไป เอา
ถ่ายไหม
ตอนนี้เรือนะครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลยพี่ถ่ายภาพ
เรือหางยาวนะครับ
ครับ
กำลังจะเข้าท่าเทียบเรือนะครับ เราก็ว่าต้องลุย ดงของต้นผักตบ
เรียกว่า
ครับ
ฝานี่
ฝีมือเซียนครับฝีมือเซียนครับ
ฝา
นักพายมือเซียนครับ
นอนนั้นก็ตาม ตามสปอตไลท์กันนะครับ สปอตไลท์ไม่ใช่ผมผมเรือเนี้ยนะ
ไม่เหวี่ยงมาเลย
แล้วเราก็ถึงท่าเรือ ด้วยความสวัสดิภาพ นี่ตัวเย่ตัวเล็ก
ตัวดำมาตัวดำไหม
ฮะ อย่างเย่กว่านี้ใช่ไหมต้องน้ำจืดนะนี่
นี่ นี่
ไอ้ขาวๆนั่นตาเหรอไม่ใช่นะโอ้ตาอยู่นั่นไอ้ขาวๆนั่น
อ๋อสามตัวตั้งเลยตรงนั้น
ฝาน้ำเปี่ยมกาบเรือเลย
อ๋อ
มาเลยครับ
ถ้าฝั่งออกกล้องฝั่งออกกล้อง
เยอะอยู่นะเนี่ย
โอ้นี่น้ำล้อมรอบโลกไปดู ตาน้ำล้อมรอบแต่ตอนน้ำใหญ่มันก็หมดฟัน แบบไม่เลย โอ้ยอย่างนี้ ครับแต่ปีไฟควันนี่ว่าคิดว่าปีเลย วันครบครับ เรื่องบ้าน ก็เป็นญาติญาติกันมาได้
อืมใกล้ๆลองลอยเรือ
เออสองยาวนู่นน้องเนี่ยยาวเห็นเห็นนะครับ อันบานบานลังนั้นคือส่วนใหญ่ ผู้ที่มาชมบึงขุนทะเลเนี่ยก็มาสรุปตรงที่นี่เยอะนะตรงนี้ประมาณสัก
อ๋อ
อ่าประมาณสองร้อยเมตร
คุณไม่ออกกล้องเหรอบรรยากาศความร่มรื่น แล้วก็ทัศนียภาพที่สวยงามของเกาะ
ตอนนั้นเนี่ยน้ำเตี้ยน้ำเตี้ย
ทะเลแล้วก็จะกลับมายังที่จุดเดิม
เกษตรกรรม
อ๋อครับ ก็ชาวบ้านแถวนี้จะเป็นเกษตรกร
ครับครับ ครับ
ตรงนี้จะมีบัวอยู่นะครับ บัวอยู่ในบึง
เดี๋ยวมันไม่เรื่อย
ตัว มันซ่อนอยู่มันเจ้านกอะไรอ่ะ ฮะ
ต้องเป็นน้ำไหม
ไม่ใช่
อ่า
อืมลูกมันตัวเล็กอยู่
น่าเห็นไหมเว้ย
เห็น
เออ อ้าว คนหมาที่ว่าเป็นไรอันในว่านเขา
คนมา
ครับ
ว่าผักตบชวาในบึงในสระบนโอ้ปลาเยอะนะ ปลาเยอะ
อ่า
เสียงนกเสียงนก บริเวณนี้ ทิ้งหางยาว
คลองยนครับคลองยนไปวัดท่าอูไปจดวัดท่าอูสมหวังหรือว่าคลองท่ากู
นี่ไปออกคลองอีกคลองหนึ่ง
ครับคลองท่ากู
อ๋อบริเวณตรงนี้เย็นนะครับ อ๋อ โอ้โอ้ เอาปรากฏว่าต้องลุย ดงของต้น